ผักผลไม้สดมีประโยชน์ต่อร่างกาย แต่ถ้าหากว่าล้างไม่สะอาดก็อาจจะได้พยาธิเชื้อโรคแล้วก็สารพิษตกค้างแทนนะคะ วันนี้มีเคล็ดลับการล้างผักและผลไม้มาฝากกันค่ะ ผักใบไม่เรียบหรือใบซ้อนกันเป็นชั้นๆ อย่างกะหล่ำสะระแหน่ผักกาดขาว ต้นหอม ล้างด้วยน้ำเปล่าหนึ่งรอบ จากนั้นเด็ดผักเป็นใบๆใส่ตะกร้าโปร่ง เปิดน้ำจากก๊อกไหลผ่าน และใช้มือถูตามใบผักประมาณสองนาทีค่ะ ส่วนผักที่มีเปลือกต้องปอกเปลือกออกก่อน แล้วนำไปล้างด้วยวิธีเดียวกัน ผลไม้ที่ทานทั้งเปลือก เช่นองุ่น ฝรั่ง ควรล้างน้ำเปล่าและแช่น้ำปูนใส ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีก่อนค่ะ ทางที่ดีควรปอกเปลือกทิ้งหากไม่มั่นใจในความสะอาด และที่สำคัญต้องล้างผักก่อนหั่นทุกครั้ง เพื่อป้องกันสารอาหารจากผักเจือจางไปกับน้ำด้วยค่ะ